หนูนะคะ หนูกลับมาจากพังงาถ่ายงานเสร็จก็มีคนแอบเอาเค้กมาให้
แต่ว่าไม่ต้องให้พวก
แบบพี่เต้นเอามาให้พี่เต้นเป็นธุระให้ขอบคุณมากๆขอบคุณจริง
ไม่เอาที่ว่ามันแบบ
ๆ ค่ะ แล้วก็
ไอ้ที่ว่า
เปิดเค้กปั๊บมีตังค์เยอะเลย
ไอ้ อะไรอ่ะ
มีตังค์เยอะเลย
มันจะมีอีกแบบนึงที่ว่ามันแบบกองทัพแล้ว
ใช่ แบงค์สุดท้ายเป็นแบงค์อะไรรู้ไหมคะ
500
500ค่ะ
ไม่เอานะแบบนั้น
หรือเปล่าไม่เอามันก็ไม่เอา
ปังๆนะคะ เค้กกีตาร์กินอร่อยมากกีตาร์บอกหนูก็กิน
เออ เนี่ยประมาณนี้สวยนะ
ใช่
อันนี้ก็สวยนะ
แต่หนูกินอันเล็กๆอ่ะ
ได้อยู่นะ
โห
29,000 29,000 เนื้อเยื่อเทียม
ลาลาเล โอ
ของแถมเยอะชิบหาย
พี่มาร์คที่ลงสบู่เราต้องให้เจ้รอ confirm
แล้วก็ นี่ค่ะครับ
ครับเขา
ก่อนใช่ไหมว่าลงตอนไหน
จัดพัน
ว่าลงตอนไหน
อะไรนะ
สบู่
ต้องส่งงานก่อน
หนูส่งไปแล้วแล้วเจ๊บอกว่ารอลูกค้าตอบ
ก็พรุ่งนี้
ก็น่าจะ
ของพี่วันเดียวส่งเลย
เนี่ยส่งแล้วแต่เขาไม่ยังไม่ตอบ
เห็นคลิปพี่ยัง
เห็นแล้วแต่พี่มาร์คแต่เขายังไม่ตอบอะค่ะ
ก็รอเจ้
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้จะได้สัก3 ล้านไหมนะ
อุดรเนี่ยหนักแล้วนะแบบไปแทงคนเขา
เปย์กันเอง
ตัดยอดนะ
ขอบคุณมากๆค่ะ ถ้าไม่เปย์กันเองก็ไม่มีใครเปย์ให้แล้วหรอก
จะเปลี่ยนปรับปุ้ย
ฮะ
จะเปลี่ยนปรับปุ้ย
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน
รู้ เอ็นตัวจริงวิ่งจุ่มเกลือกันมั้ง อีกหน่อย
จะทำจริงไหมคะลองก็คิดอยู่เหมือนกันค่ะ
ถ้าโปรเราต้องขาด
ว่าจะทำดีไหม
มาแต่งให้
จะลองรักพี่เปานะ
ฮะ
แต่งให้มา
คะขอบคุณค่ะ
เต็งมาเหลือ
นี่ไงดูโปร
เดี๋ยว
นี่ดิ
สวยไหม
กินแล้ว
เออสวยเลยไปกดไลค์เลยเหรอ
คอมเมนต์ถูกเมนแล้วพี่น่ะ
ใช่ค่ะขึ้นห้องแล้ว
มาโอ้โหถ้าว่างก็จะไปคอม
ต้องไง
อยากเปย์ให้แต่เปย์ไม่เป็น
รู้มัน ต้องไงนะเบลเลยก่อนเพื่อนนะสวยไหม
กดที่ของขวัญอะแล้วก็เติมได้
เจเบลว่างานปรับ
ไอ้เปลวข้าวเช็ดมันเลยแต่ว่า
ถึงเปาได้รับกระเป๋า จากเบบี้ยัง
เจอตัวมาไม่ได้
อะ
ตาเปือนนะ
เยอะนะนั่นเลย
ยังเลยค่ะ
นะเพลงอยู่บายตามแกบาย
เพื่อนนะ นั่นเลย
โอ้กระเป๋าถูกชอบเลย
เจอซึ่งมีมันบอกกันไม่ถูกเบา
โอ้เดี๋ยวคืนออกมาอยู่นี่
ซึ่งแกถ้าเนี่ยเขาว่าโทรไปว่ามีคนนั้น
เด็ก นี่
อยากเจอมันก็เข้าไป
เร็ว ลูกเป้งนะยินลบไปได้รู้ไหมได้คืนเอ็นเลยเนาะก็บดเครื่องลบ
เกี่ยววะ ไปไหน
ไม่นางโบอยู่เนี่ยพี่เบบี้
ทำเลยค่ะทำจมูกกำลังตัดสินใจอยู่เหมือนกันค่ะเพราะว่าตอนนี้พออันนี้ไม่จะไม่มีมันจะแฝบลงไป
เออต้องวันหนัง
เพราะเราเป็นคนที่ไม่มีถ้าทำในวันนั้นก็น่าจะ
ทำไอ้ข้าวผม
ดีขึ้นมานี้
ขาด
ไอ้บี้ช่วยกับตายนะค่ะไม่เหลืออย่างช่วยกัน
จำบ่อย
ห้องโดยไม่เจทำนี่
ได้ระยะเวลา
รู้ไม่ทำอะไรร้อยนานมากแต่ว่านี่ปั้นเลยตายเลย
มันโยนดันเอ็นไหมเดี๋ยวอะไรยินทำไมไม่หลายรุ่นเนี่ย เอ็นไหมเดี๋ยวเพิ่งทำไหม
ใคร
เบบี้ เออเพิ่งทำไหม ขึ้น เดี๋ยวว่าตอนนี้กัดไอ้ก้าว ว่าเบบี้กัดไม่ได้นั่นมันฆ่าแล้วมันเปลี่ยนแต่ว่ามันคนแต่ว่ามันนัวมันไปทำมาไหมมันไปทำมาไหมมันทำอีก เนี่ย
ซึ่งแกวะจำแกได้ไหมวะ ตัวใครวะตัวไม่ใช่รู้นี่อ๋อจำได้ค่ะจำได้
ทุกคนฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องสะพานรักสารสินด้วยนะบทนี้เตรียม
จำได้จริงอะวะ อ๋อจำได้ค่ะ ไม่จำได้นี่
ผ้าเช็ดหน้าไปเลยค่ะ เตรียมชู่
เป้ง
รับเพื่อน
ไปเลยค่ะร้องไห้กันไปเลยค่ะ
ใคร อีกงานนะเลยสิ
อุ้ยสวยจัง ได้ยินได้ไงอ่ะ
นั่นแหละที่
อ่ะ
ก็เลยดิ
นายยินต้องถ่ายรูปกองซ้อนถึงมีไปแต่งเอาเองมันจะชัดมันจะสวย
ไอ้ไม่ออก ถ้าแบบว่า
นี่นายยิน
ตอนท้ายคือคาเมลพุ่งนะ
เบ้าก็เลยนะ เบ้าก็เลย นายยิน
นายยินอยู่สวยมากนายยินอายุกี่ปีแล้ว
ได้
ติดมือ
38
ไม่เชื่อค่ะ
ติดมือ
นะ
ติดอุ้ยแต่ได้
นายยินแต่งตัวเป็นนะ
เออหลับไปที่อื่นไง
เซ็กซี่ไปเลยขอบคุณค่ะจะได้3 ดาวไหมนะ
ต้องแบบ ต้องแบบ
เปาจะดัดฟันไหมไม่ค่ะจะปล่อยให้มีแค่แบบนี้จะ
ต้องแบบ นายยินนะคะนี่
อะ
ทำจมูกจะทำสักอย่างพอ
เออ
กดหน้าลงนะอย่าเชิดขึ้น
เออ
ยังครับหนูไป
เออ ตรงไทยเอฟเนี่ยทำนี่แม่ทำ
หนุยไปนู่นหนุยไป
นายยินรู้
เอฟ
ใครนั่งล่ะถึงไม่ได้รับ
ไหมคนที่ professional ในการถ่ายรูปคือใครแปลงแบบโซน
แล้วก็อังเปาบัตเตอร์ฟลาย
ไม่อะเพราะเป็นใส่แบบพอได้ใส่ได้ เราใช่นะ
หัวฉันได้บิฉันได้ใช่
พุ่งแม่อันนี้ยกกดหน้าลง
นี่ นั่น
แปลงเลย
ปรับนั้นว่างอีได้นะตรง
มาถ่ายได้
หนังปลายไม่เอาวันนี้ไม่ช่วย
ปากขึ้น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 
ไม่แหลกโอ้ยไม่เอานายยินทำไมดีเลย
โอ้ปากขึ้นแล้ว
ไม่เอาไม่เอาตรงไทยเอฟ
นายยินไม่ใช่นายยิน นี่ใคร
พี่เป้งพี่เป้ง
เปงเบื่อโซน
อันมาทางซ้าย
เปา
รู้เลยว่าเอฟอะไรเอฟเร็วนะ
เปาวันนี้ไม่ได้นะ
ตรงไทยเอฟ
นายยิน้หน่อย
โอ แล้ว
ได้ลองไทยน้องเปา
มา
เปาฮะ ไอ้ที่ลองไทยก่อน
แล้วบอกว่าคนชอบไปลูกถ่ายรูปไงมดลูกบอกจุดมด
โอ้ย
1 2 3กดหน้าเลยกดหน้าลง
ได้ในก็เลยช่องกล้อง เราอย่างวิ่งยอด
เลยดิคนเลยดิ
จึงไปเต็งเบื่อ
หน้ารูปเลยอ่ะ
ต้องแต่งในไรรูม
ชอบมาก
ฮะ
มีไหมไรรูม
เอาละทุกคนมาสนุกกันเถอะมาสิเพื่อนตัวน้อยเรามาร้องเพลงสุขสันต์เวลาทำงานด้วยกัน มาพร้อมทั้งเพื่อรวมพลัง สวัสดีพี่ฝนค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะเปย์อยู่เลยตอนนี้ ไปเรื่อยๆนะ ใจวิววิว มานะยินเข้ามา
นี่ใครอ่ะนี่พอลุงเหรอ
เลยที่
พอลุงนี่คนนี้เหรอ พอลุงงั้น
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวตรงนี้
นี่พอลุง
นี่ช่วยไหม
ลุงเล็ก
นี่แอปแบบนี้
สวยอ่ะ นายยินสวยใส่เสื้อกล้ามเหรอ
ใช่แบบเสื้อครบใส่เดียวไงสั้นๆ
นายยินไม่มีรูปกองซดมั้งลูกแต่งไง
ครับน้องอังเปาเด็กชาวอวดสวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ว้าวก็เล็ก
แต่เราใช้เป็นเนี่ย
สวัสดี 1,400 คนหน่อยค่ะคุณ
เราใช้เป็นเนี่ยตั้งกว่าตอน
สวัสดีครับ
พ่อ
นายยินนายเล็กไม่อึ้งมั้ง
ใช่รู้ไหม
เป็นอะไรกับหนูคะ
นายยินแต่งตัว
ไม่
ไม่รู้เหรอ
ไม่ตามใจไม่แต่งตัว
ผู้ชายฟังไหมมั่งนะผู้ชาย
เวลาถ่ายรูปต้องทำแบบเนี้ย
นางแม่ชายเหมือนมีเมื่อไหร่มีแบบ มีกดหน้าลงนิดหนึ่งแม่พุงนิด
น้าเล็กชอบผู้หญิงตัวเล็กเหรอ อุ้ย
ไม่เลยนะเอวไหม
ตัวใหญ่ไม่ชอบ
อุ้ยพี่แป้งตัวใหญ่ไม่ชอบชอบตัวเล็กนะคะ
โอ้ยนั่น
เนี่ยนี่เสื้อมันอยู่ตรงแบบเนี้ยแต่ว่ามันสั้นมันจะเสมอกันไง
แต่งตัวเก่งนะ ชุดนั้นไม่ได้เอาไหนยินนะ
สวยโคสีเลยนี่
ไหนเลย
น้องยินบิวตี้ครับ
สองคนนี้เขาเป็น
อ๋อน้องยิน
แฟนกันนะคะ
อ๋อใครสนใจยืดผมทำผมทำสี
นั่นนะ
นี่ค่ะนายยินนาย
ผมนะคะ สามารถทักหานายยินได้เลยค่ะ
ยินโสดไหม
นายยินสดไหม
ไม่สูด
ไม่อุ๊ยไม่โสดเพราะคนนี้ยืนอยู่
กินอะไรด้วย
โบ้ไหม
กินข้าวก็น้อง
ขอบคุณค่ะอีก294ก็จะได้3ดาวแล้ว
มันท้ายเรื่องมันอยู่ที่มุม
ปึ๊บปึ๊บ
กิน
ปึ๊บปึ๊บ
เลย
แล้ว
ปึ๊บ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 
เนี่ยนะ
ไม่เอาละ
เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทนเพลงนี้ออกจากหัวไม่ได้ลงใจเลย
ที่จริงอันแค่มันยับยัยแล้วนะ
ไม่ไหนยินแค่ยัยโบโรแค่
ไปทำ
ตอนนั้นยิ้มแค่นี้แล้วนะ
ไม่ยัง ตอนไหนยินแค่ยัยโบโรแค่เต่าช้าง
ได้น้อง
แต่พูดที่แต่ใครได้พูดแค่นี้นี่มันได้
ไปคลินิกเดียว
เอาไปทำฟัน
ดัดฟันแล้ว พี่สิริไลฟ์สดเหรอเปเสร็จไลฟ์สดเลย ไม่ดูหนูก่อนเหรอ ขอบคุณค่ะพี่สิริไม่ดูหนูก่อนเหรอ ไลฟ์สดได้ไงอ่ะอังเปาไลฟ์อยู่นะ
รับบานเนี่ย
ไม่ได้นะ เดี๋ยวไม่มีคนดูนะไม่ได้นะ
ว่าป้องอยู่บ้านเออเนาะ ของแฟงอยู่บ้าน
โอ้ย
เสียไม้มาหนังละ
ไม่ครับ
โอ้ย
เสียไม้มาหนัง
โอ้ย
แต่ละบ้านนะวันไปวันนะนอนโรงแรมเมราวัดนี้
ไม่เร่งใจ
เจ็บไปทั้งหัวใจ
ใช่แล้วค่ะ
ได้มั้งไงมั้ง
ทำไม
บาย วันจ้างเลยนะ
ยังทน หรือไม่อีกกี่คน
นี่ชอบเป็นกัน
ดู
นะอ๋อพี่สิริเขาไปตามคนมาดูจ้าโอเคโอเคขอบคุณนะขอบคุณ
โอ้ช่วยนะ
สวยบอกแล้วนี่ค่ะ
มากๆค่ะ
นี่
ของสวยๆนี่เลย
อย่าแต่งชุดนี้นี่กำลัง
ดูสิ
จะแคบไปซัก
สั่งเลยหนูอยากได้
สักกี่บาทนี่
กางเกงกันตัวตั้งเหลือบาท
ทุกคนอีกนิดเดียวก็จะได้3ดาวแล้วช่วยหน่อยช่วยหน่อยเดือนนี้ยอดเขา
เสื้ อร้อยอื่นก็ได้
วันนี้อยากลุย
ไม่อุ้ยวันนี้ได้กินส้มตำ
ใส่มังเอา
ไอ้เสื้อนี่
ขอบคุณค่ะ3 ดาวแล้วเย
เดี๋ยวใส่อยู่
เอาไปใส่มังเลย
้ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
จริงไหมอยู่กับลุยนี่พ่อ
ไปเอามาไป
ชุดนั้นกับไว้ย้อยนะยินไม่ได้ลบบาน
วันหนึ่งได้
ก๋วยเล่งได
3ดาวก็ดีแล้วได้4ดาว
้
มาลบอยู่บ้าน
5ดาวแต่วันเนี้ย
เป็นของอ่ะ
อังเปาไม่สนใจเลยสนใจครับเขาไม่เห็นบางทีมันเยอะเกิน
จบไอ้ตัวนี้
อุ้ยดูตัว
ช่วยไงครับช่วยเปย์หน่อยช่วยเปย์เขาหน่อยเราต้องเก็บยอดมาเร็วจังวันนี้เพราะว่าไม่อยากไลฟ์ดึกไง
นายยินถ้านายยินได้กองซดมันจะช่วยอะไรนี่ผมมันจะแต่งได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปโรงเรียนอีก
เอฟนะได้เอฟนะ
ไอ้นี่มันแต่งมากไอ้นี่มันแต่งมากไม่ได้มันจะแบบไม่ชัดซึ่งมันจะไม่สู้
ปวดพานเอฟมันจะแบบเบบี้ไงเด็กๆ
อ๋อเด็กๆกันดูเด็กๆกันนะ
มัน
สวัสดีค่ะ
ดูเห็นไหมจะสวยขึ้นเยอะ
พี่สิริอะไรแต่พี่สิริยังดูได้เหรอ
เนี่ยนี่ เนี่ย
สวัสดีสวัสดีครับ
นี่รู้มีแต่งได้ ส่งมาตา
รูปเนี้ยน้องเปา
ส่งมาตา
เซ็กซี่นายยินตรงไหนตัวเซ็กซี่บนนายยินบนนายยินน้ำหนักตัวเลย
นายยิน นายยินนายยินดู
48
เพราะมาหน่อยโอเคนะเมื่อวัน
49
น่ะนายยินที่ตัวมันอยู่กี่รู้อะ
มาเป็นบัตเตอร์ไฟดู
ดูก่อน
จ้ะ อย่าเล่นไป
นายยินดูก่อนนี่
อยากจะ
สาวตายนาวันไง
นายยินดูก่อน
อยากจะ
นี่ไอ้นี่ยันของสแม่เต็งแต่นี่เต็งดู
ช่วยนะ ไม่เต็ง ช่วยอ่ะนะ
อยู่ไหนละเดี๋ยวสวยอ่ะ
นี่เต็งนี่ดิ
โอเค
ส่งมาส่งมาลูก
จะเอาเป็นปรับรู้เดี๋ยว
อุ้ยแต่มันชัดอะก็น่าส่งเฟซอะหนุ่มก็ไม่ชัดเลย
สาวน้อยกะลากะโหลก
เราเป็นไล่กันเราเป็นไล่เหรอ
อุ้ยขอบคุณค่ะชื่ออะไรนะ
ส่งไลน์ก็ได้ไม่ได้ชัด
กิษยพร
เดี๋ยวนี้ไทยเอฟเอ็นเล็ก
กิษยพรพี่มิวกี้พี่กิษยพรใช่ไหม
ดีแล้วนะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
น้องเป๊ะ
เขาไม่เก่งภาษาอังกฤษล่ออยู่ล่อหมาค่ะพอลุงค่ะ
โลเลยได้นะ
เสื้อสวยอยากได้จัง หนูกำลังหาเวลาว่างส่งไปเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะส่งของไป
ส่งคนนี้เขารู้ไปได้เดี๋ยวก็ตั้งรูปโปรถึงเดี๋ยวเขาก็จะเลี้ยงกันไม่รู้
ให้ ญาติด้วย
อะไรกันนะ
ส่งไปให้ทั้งสี่ตัวเลยพี่พลอยส่งเฉพาะ
เราเป็นในไล่ก่อนไหม
นี่
โอเคนะเข้าใจนะ
เอาเป็นในไล่ก่อน
เวลาตกไปได้
เดี๋ยวหนูจะไปส่ง
นี่บนเลยนี่เขา
ให้เพราะว่าพี่พลอยให้ที่อยู่หนูมาแล้ว
7 แบบ8 พลัส8พลัสเหรอ
พี่สิริด้วยแต่ยังไงก็ถามในกลุ่มเดี๋ยวหนูให้นะคะ
ไม่มีปัญญา
มีอยู่ไม่กี่ตัวหรอก
มีก็ได้ใช้
คือตอนนี้คือว่าเดือดตาเต็มตาดิ
ถ้า
ได้